สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ พาเพื่อนๆที่ว่า ยังแพ็คของออนไลน์เกี่ยวกับต้นไม้หรือ เกี่ยวกับกระบองเพชรยังแพ็คกันไม่เป็นนะคะ วันนี้เรามาสาธิตวิธีการแพ็คให้นะคะ ต้นแรกที่จะมาสาธิตเนี่ยก็คือจะเป็นไม้แบบพันง่ายๆเลยอะค่ะ อันนี้เราจะ ส่งแบบถอดกระถางนะคะ ถอดราก เพื่อนๆก็ เอาต้นไม้เนี่ย ไป ถอดราก ถอดดินออกแล้วก็ล้างรากนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง ต้องรอให้รากแห้งแล้วถึงจะมาพันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แห้งเนี่ย แพ็คเข้าไปในกล่องจะทำให้ต้นไม้เน่าได้ค่ะ อันนี้เราก็พัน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 ไป พันปกติเลยค่ะ ต้นนี้จะเป็นแบบพันง่ายนะคะ สาธิตต้นที่ง่ายๆให้ก่อน ก็แปะไว้ พันทิชชู่แล้วก็แปะไว้ ส่วนต้นที่สองเนี่ย คือ ต้นนี้จะเป็นไม้กราฟ ไม้กราฟเนี่ยเวลาที่เราพันนะคะ ให้เน้นตรงคอหรือว่าข้อต่อของตอกับ ระหว่างตอกับหัวไม้เนี่ยให้มากที่สุด เราจะเน้นช่วงนี้เยอะหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นรอยต่อ เพราะเวลาที่เราแพ็คไปเนี่ย หรือว่ามีการกระแทกตรงรอยต่อค่ะ การกระแทกตรงนั้นจะกระแทกได้น้อยนะคะ ก็พันพันพันหัวไม้ไปอย่างเดียวเลย ต้นนี้ก็ถอดรากส่งนะคะ ไม้ตอเนี่ยส่วนใหญ่เราจะถอดรากส่ง เพราะว่าส่งทั้งกระถางอ่ะจะส่งยากแล้วก็จะทำให้ตอกับหัวไม้เนี่ยค่ะเขาหักได้ง่าย ก็จะเน้นเป็นถอดรากก่อนนะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็จะเป็นไม้ที่หนามแหลมๆเนี่ยหนามเขาจะแหลมๆแบบเนี้ย คือ ถ้าเราป้องกันไม่ให้หนามหักอ่ะจะทำยังไง ที่ร้านก็จะแพ็คแบบบล็อกโฟมไปให้ เนี่ยก็จะตัดโฟมมา โฟมที่ใช้มี2ชนิดนะคะ ก็คือขนาดครึ่งนิ้วและ1นิ้ว แต่ว่าอันนี้หนามเขาไม่ได้แหลมมากอ่ะ ก็ใช้แค่ครึ่งนิ้วบล็อกก็พอแล้วอะค่ะ เนี่ยก็บล็อกอย่างนี้เลย แล้วก็ติดเทป ติดเทปไปเลยนะคะ โอ้ย ติดเทปไปเลยค่ะ ติดเทปให้แน่นไปเลยนะคะ บล็อก เวลาที่ เราแพ็คอ่ะ ก็ต้องเผื่อพี่ๆที่ทางขนส่งเขาด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีของมันเยอะเนี่ย เผื่อว่าเขามีแบบกระแทกบ้าง แต่ว่าถ้าเราแพ็คไปดีเนี่ย การกระแทกของต้นไม้ของเราอ่ะ มันก็ยังไงก็ต้องก็ปลอดภัยอะค่ะ ก็เนี่ย ถึงจะกระแทกก็กระแทกอยู่กับโฟม หนามก็ไม่หักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เคสสุดท้ายก็จะเป็นการแพ็คแบบ ส่งทั้งกระถาง ส่งทั้งกระถางเนี่ยที่สวนจะส่งน้อยมาก จะไม่ค่อยได้ส่งเลยนะคะ เพราะว่าส่งทั้งกระถางการที่ว่ากระแทกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเยอะกว่า แต่เคสนี้ส่งให้ แต่เวลาที่ส่งอ่ะ เพื่อนๆดูนะ ต้องเช็คดินทุกครั้งเลยนะ เช็คดิน ดินที่เช็คเนี่ย ก็คือต้องแห้ง ไม่ติดกับ เนี่ยเราใช้มีด เช็คดินนะ ดินแห้งนะ ถ้าดินแห้งเนี่ย คือเพื่อนๆส่งได้ แพ็คส่งได้เลย แต่ถ้าดินไม่แห้งนะ ตรงนี้ห้ามส่งเด็ดขาดเลย เพราะว่าการส่งทั้งกระถางเนี่ย ถ้าดินไม่แห้งอ่ะ ไม้จะเน่า ไม้จะเน่า กับตอนที่เราส่งไปเลยอะค่ะ บางทียังไม่ถึงลูกค้าเลย มันก็เน่าอะค่ะ เพราะว่าบางทีรากเนี่ย ถ้า มีความชื้นในกระถางเยอะอะ ราก ของต้นไม้อะ เวลาที่เราส่งอะ อาจจะมีการกระแทกตอนที่ขนส่งไป ถ้ารากช้ำแล้วมีน้ำหรือความชื้นอยู่ตรงนั้นอะ ก็จะทำให้ ต้นไม้เน่าได้ ส่วนตรงนี้ วิธีแพ็คของเราก็จะแพ็ค หินไปก่อนนะคะ ก็คือกันหินหก พอเราแพ็คกันหินหกแล้วเนี่ย เราก็มาพัน กระถางได้เลย พันไปเลยอะค่ะ พันไปได้ปกติเลยนะ อันนี้ย้ำเลยนะว่า ต้องเช็คดินทุกกระถาง เพราะถ้าดินไม่แห้งเนี่ย ไม้เน่าเลยนะ แพ็คไปแล้วไม้เน่า อันนี้ก็ จบขั้นตอนของการแพ็ค ก็ ในส่วนของตรงเนี้ย เพื่อนๆก็ พันเอาดูเลยอะค่ะ ว่าเราจะพันลักษณะไหนให้ปลอดภัยที่สุด โอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปดูวิธีการลงกล่องอีกทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เราจะมาลงกล่องเลยนะคะ วิธีการก็คือเราต้องเลือกกล่องให้เหมาะสมกับต้นไม้ที่เราจะใส่กล่อง อย่าให้กล่องใหญ่มากนะ เพื่อนๆดูกล่องด้วยนะคะ เทียบกับต้นไม้ที่เราจะส่งนะ กล่องใหญ่มากเนี่ย แล้วเราใส่ต้นไม้ไปหลวมๆความปลอดภัยก็น้อยด้วยนะคะ เดี๋ยว จะให้ดูวิธีการแพ็คของเรานะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวแปะกล่องก่อน แล้วก็ ต่อไปก็อ่านหนังสือพิมพ์ ด้านล่างหน่อยนะคะ อ่านหนังสือพิมพ์กันกระแทก ไว้ชั้นหนึ่งก่อน ต้นไม้ของเราเวลาที่ว่ามีการกระแทกก็จะได้มีแบบ หนังสือพิมพ์ support ทีนี้ลงกล่องเลย ค่ะ ก็จะมีกันแต่ละต้นไว้ด้วยนะคะ กันแต่ละต้นไว้ด้วย ค่ะ กันข้างๆ คือกันทุกทิศทางอะค่ะ เพราะว่าต้นไม้ไปไกลแล้วก็ มีการอาจจะมี พี่ๆเขาอาจจะมีโยน แต่ก็คือถ้าแพ็คอย่างเราอะโยนได้ คือโยนก็ยังปลอดภัยอะค่ะ เพราะว่าของเขาจำนวนเยอะเนี่ย เขาอาจจะมีโยนบ้าง แต่เราก็กันของเราอะเต็มที่อะ ว่าให้ปลอดภัยที่สุด หรือว่าอาจจะมีกระแทกบ้างอย่างเงี้ย ยังไงก็ปลอดภัย ค่ะ อ่านหนังสือพิมพ์ไปเยอะๆเลยนะคะ ให้เต็มกล่องเลย เพราะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นอีก อย่างหนึ่งที่ช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีการกระทบกระแทกได้น้อย แต่ส่วนหนึ่งที่เรากันไว้เนี่ยก็คือทิชชู่และ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งก็คือหนังสือพิมพ์ แล้วก็อีกจุดหนึ่งกว่าจะถึงต้นไม้เราก็คือกล่อง คือมันหลายชั้นนะคะกว่าที่ว่าจะถึงต้นไม้เราอะ เนี่ยค่ะ ก็อัดไปให้แน่นเลย อย่าให้มีช่องว่างนะ เพราะถ้ามีช่องว่างเนี่ย คือต้นไม้อะ ก็จะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะขยับได้อะ ความปลอดภัยก็จะลดลงอะค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาปิดกล่องกันเลย ค่ะ ปิด โอเค พัน ใช้พันหลายๆทบหน่อยนะคะ แล้วก็ติดชื่อเราก็ปริ้นไว้ละ แล้วก็มาปิด โอเค แล้วก็ปิดข้างๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ข้างๆเนี่ยสำคัญมากเลย หลายๆคนน่ะไม่ได้ปิด บางทีเนี่ย คือมดน่ะ มันมาจากไหนไม่รู้อ่ะ มันเข้าไปได้อะค่ะ พยายามอย่าให้มีช่องว่างของข้างๆอ่ะ ไอ้จุดข้างๆอ่ะ เพื่อนๆก็ปิดทับไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็การแพ็ค ก็มีเท่านี้ งั้นเดี๋ยวเราไปส่งของกันเลย และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราแพ็คในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปส่งของกันเลย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย